อ่ามานี่ญาติพี่น้องเนาะ การ มาเบิ่งพิธี การคืนเฮือนใหม่ เนาะแล้วมีการตอนเช้ามีการใส่บาตร ครูบาอาจารย์ เอาโชคเอาชัยฟ้าใบปีใหม่เนาะมาฮอดนี้ หมอพรสวัยขอจบคลิป ลงเพียงเท่านี้ญาติพี่น้องเนาะ เออถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอพรในสมัยญาติพี่น้องเด้อสุดท้ายนี่หมอพรสวัยขอลาญาติพี่น้องไปก่อนเด้อ อ่า เวลามีเวลา หมอพรสวัยจะซอกคลิป ใหม่ๆมาญาติพี่น้องเบิ่งเนาะ มามื้อนี้หมอพรบ่มีหยัง จะตอบบุญแทนคุณให้บรรดา ญาติพี่น้องผู้อยู่ไทย อยู่ลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ มาฮอดนี้ หมอพรสวัยขอลาญาติพี่น้องเนาะหมอพรสวัยบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณ มีแต่อวยไสให้พรปีใหม่ฟ้าใหม่ จงมีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเนาะ นอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโสดโทษให้ อย่ามาผ่านมานให้เจ้าอย่ามาเบียดเด้อ ผู้ติดตามคลิปนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เบิดทุกคนเนาะผู้ติดตามคลิปนี้ หมอพรสวยขอลาญาติพี่น้องไปกันเด้อ อ๋อญาติพี่น้องเบิดทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็ง หน้าที่การงานให้รุ่งเรือง เนาะ ผู้เป็นตำรวจทหารก็ให้มีเลื่อนสั้น ตำแหน่ง เงินเดือนก็ให้ขึ้นเนาะญาติพี่น้องเนาะญาติพี่น้องเบิดทุกคนเด้อเอาลาญาติพี่น้องไปกันเด้อ สบายดี